สวัสดีครับ พบกับครูตุ๋ยเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการฝึกนะครับ ในโน้ตเขบ็ตสองชั้นที่ปนมากับเขบ็ต หนึ่งชั้นแล้วก็ตัวดำตัวกลมนะครับอามาดูนะครับ เราฝึกคอร์ดที่แล้วไปแล้วนะครับ แบบฝึกที่แล้วไปแล้ว ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะการเล่นที่เป็นลักษณะนะครับของโน้ตเขบ็ตสองชั้นเนาะเวลาอ่านอ่าน นะครับเป็น one e n a นะครับ one e n a เป็นลักษณะแบบนี้ one e n a นะครับ one e n a นะครับครูตัวได้สอนไปแล้วเนาะจังหวะแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะการเล่นเป็นลงกี่จังหวะครับ ลงสองจังหวะนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ลงสองขึ้นสองนะครับ เป็น one e n แล้วก็ a อยู่ตรงนี้นะครับ one e n a นะครับ เวลาเล่นนะครับ เวลานับจังหวะก็ตรงนี้ลงเนาะ ตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลงขึ้นลงขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่า one e n a นะครับ one e n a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  นะครับ อ่า โอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ท่านก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เรามาฟังว่าโน้ตมันเล่นอย่างไรนะครับ โน้ตเล่นอย่างไรอ่ามาฟังกันก่อนนะครับ นี่นะครับปึ๊บอ่ากูตัวก็ขยับโน้ตนิดนึงกลัวจะไม่เห็นนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ โน้ตเริ่มเยอะนิดนึงนะครับ อืม สองสามสี่ one e and a two e and a three four และ one e and a two และ one e and a three และ one two one two one and two and three four one two three four นะครับ แบบนี้เนาะ อ่าทีนี้เราอาจจะฝึกตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะฝึกไปทีละห้องสมมติห้องนี้นะครับ ห้องนี้ห้องที่สองห้องนี้นะครับ เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ เราก็ฝึกก่อนนะครับ เช่น one e and a two และ one go และอย่างนี้นะครับ one e and a two และ three four และนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาฝึกห้องนี้นะครับ ห้องนี้เนาะก็จะมี one e and a two e and a three four นะครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับ ก็จะเป็น one e and a two และ three and a four และนะครับ แบบนี้ก่อนนะครับอ่าพอได้แล้วนะครับ เราค่อยมาเริ่มเล่นกันนะครับอ่าทีนี้ครูตั๋วจะเล่นพร้อมกับ backing track นะครับ โดยการเล่นไม่ต้องกดคอร์ดนะมือใหม่ไม่ต้องกดคอร์ดนะครับอ่า เตรียมตัวเข้าท่อน B ครับสามสี่ หนึ่ง สอง สี่ one e and two และ three Four และ one และ two และ three อืม one and two three and four one two three four one e and two e and three four and one e and two และ three e and four และ one two three four one และ two และ three four one สองสามสี่อ่า ต่อไปพอได้แล้วนะครับเราก็ลอง sample ดูนะครับ อาจจะเล่นอาจจะยังไม่คล่องนะรอบแรกนะครับ อาจจะยังไม่คล่องเราก็กลับไปฝึกใหม่นะครับ ท่องตรงไหนที่ยังไม่คล่องอ่านโน้ตยังไม่ได้นะครับ แต่ส่วนสำคัญคือเราต้องอ่านให้ตรงจังหวะเนาะอ่านให้ตรงจังหวะก่อนนะครับ แล้วก็รู้ว่าโน้ตในสัดส่วนนั้นนะครับ เล่นอย่างไรนี่คือตัวขอย้ำนะครับ เช่น สัดส่วนนี้เล่นอย่างไรนะครับ สัดส่วนนี้นะครับ เล่นอย่างไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ สัดส่วนนี้เล่นอย่างไรอย่างเงี้ยอ่านะครับแรกๆอาจจะยังไม่เคยชินนะครับ หรือว่าเล่นผิดบ้างก็เป็นเรื่องของการฝึกนะครับ เราซ้อมเยอะๆมันก็จะแม่นยำขึ้นนะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับครูตั๋วเล่นไปเลยอ่ะตัวจีนะครับปึ๊บไปสองสามสี่สอง one e and two และ three four และ one และอืมสองสามสี่ one e and two e and three four และ two และ three and four และ one two three four one and two and three four one two three four นะครับอ่าเป็นไงบ้างนะครับ เวลาเล่นนะครับ ถ้าไม่ทันตรงนี้นะครับ หรือว่าอ่านโน้ตไม่ทันนะครับ ก็ให้อ่านทีละสองห้องอย่างนี้คู่กันนะครับอ่าเวลาครูตั๋วเล่นนะครับครูตั๋วจะชำเลืองดูห้องถัดไปด้วยนะ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ จะทำให้เราเล่นคอร์ดได้เร็วขึ้น หรือว่าอ่านโน้ตได้เร็วขึ้นก็คือ ดูทีละสองห้องไปเลยนะครับ เช่นเรากำลังเล่นห้องนี้อยู่นะครับ เราก็ชำเลืองตาข้างขวาเนี่ยนะครับไปมองห้องนี้ต่อนะครับ เราเล่นห้องนี้ก็ไปมองห้องนี้ต่อนะครับ เราเล่นห้องนี้แล้วก็ไปมองตรงนี้ต่อ อ่า อย่างเงี้ยลักษณะการเล่นแบบเนี้ยจะทำให้เราอ่านโน้ตได้เร็วขึ้นนะครับชำเลืองมองห้องถัดไปเสมอ เวลาเล่นก็ชำเลืองมอง เวลาเล่นก็ชำเลืองมองนะครับ จะได้เข้าใจ อ่า ทีนี้ เวลาฝึกนะครับ อาจจะซ้ำเป็นสองรอบนะ เวลาฝึกอาจจะซ้ำเป็นสองรอบก็ขึ้นไปย้อนกลับใหม่ หรือว่าเราอาจจะใส่คอร์ดอื่นเข้าไปด้วยนะครับ คอร์ดอื่นเข้าไปด้วย คอร์ด C หรือว่าคอร์ด D อย่างเงี้ยนะครับ ฝึกไปทีละคอร์ด หรือว่าคอร์ด G minor หรือว่า D minor อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ สมมุติเราได้แล้วอ่ะอาจจะเล่นคอร์ด C บ้างล่ะสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเอาคอร์ดอื่นๆไปผสมก็ได้นะครับอ่ะก่อนไปเรามาอีกสักรอบหนึ่งเนาะนะครับเรามาฝึกอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกัน สามเข้า อืม one e and two และ three four และ สามสี่ one e and two e and three four และ one e and two และ three and four และ one two three four one and two and three four one two three อ่า แบบนี้นะครับ โอเคนะครับถ้างงตรงไหนนะครับตรงไหนสะดุดอย่าลืมอย่าเพิ่งข้ามไปนะครับห้องไหนสะดุดเรากลับไปเคลียร์โน้ตท่อนนั้นก่อนนะครับห้องไหนสะดุด จังหวะไหนยังไม่ได้นะครับให้กลับไปเคลียร์โน้ตท่อนนั้นเป็นท่อนๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคล่องขึ้นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครูตั๋วขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าครับสวัสดีครับ